หั้นเด้เขาเจ้าตรวจอยู่หั้นเด้ เจ้าลงไปตรวจอยู่ลุ่มพู้นนะ เออ
โลโล โล
ตลาดท่าอุเทน
ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ รถตู้นะครับ รถตู้นะครับ ทะเบียนฮอนฮูกฮอนฮูก99
โอ้ปลา
9775 นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ กรุณารถ เลื่อนรถของท่านเลยนะครับ
เออ ปลานางปลาเสื่อมเต็มเลย
รถตู้นะครับ ฮอนฮูกฮอนฮูก9775 นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เนื่องจากรถด้านในนะครับ ออกไม่ได้นะครับ กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เราหาบหยังคือบ่เห็นมีแมงจีโป่มขึ้นมาอันนี้
มีอิหยังแหน่น่ะเขาเจ้าหาบมา
ก็จังว่า <laughs>
หน่อไม้
หลายหลายแนวพู้นนะ
เดี๋ยวเอาหัวหาบเอาเด้อ
อือฮึพู้นนะ สะออนเขาเจ้าเอามา
ครับ
ถ้าเบิ่งแมงจีโป่มเขาเจ้าเอาขึ้นมา เออเขาเจ้าลงตรวจอยู่ลุ่มหั้นเด้ บักหอยบ่อันนี้ หาบอย่างหนัก
เป็นได หอยบ่นี่สอบหอย
หอยหอยเออ ปลาเขาเจ้าหลายแท้อันนี้
จักมันหยังแหน่
เออ สะออนมึงเนี่ยพุ่นน่ะของเขาเจ้า